ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่วันนี้เต็มไปด้วยเมืองสมัยใหม่และผู้คนหนาแน่น เคยมีอาณาจักรมากมายรุ่งเรืองขึ้นมา ก่อนจะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ พวกเขาสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ เมืองท่าที่คึกคัก และจักรวรรดิที่ผู้คนทั้งโลกเคารพนับถือ แต่ทุกอย่างก็ไม่อาจต้านทานกาลเวลาได้ วันนี้ Mr.Parn จะพาคุณย้อนเวลากลับไป ค้นหา 10 อาณาจักรโบราณในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง แต่ตอนนี้เหลือเพียงร่องรอยและตำนาน ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ 1. อาณาจักรฟูนัน ฟูนันคือหนึ่งในอาณาจักรที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ 1-6 ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขงตอนล่าง ปัจจุบันคือกัมพูชาและเวียดนามใต้ ฟูนันเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลระหว่างจีน อินเดีย และตะวันออกกลาง ชาวต่างชาติเดินทางมาแลกเปลี่ยนสินค้าทั้งเครื่องเทศ เครื่องประดับ และผ้าไหม นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่า ฟูนันคือประตูแรกที่พุทธศาสนาและศาสนาฮินดูแพร่เข้ามาในภูมิภาคนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฟูนันก็ค่อยๆ ถูกกลืนหายไปโดยเจนละ เหลือไว้เพียงบันทึกจีนที่เล่าถึงดินแดนมั่งคั่งแห่งนี้ 2. อาณาจักรเจละ เจละเกิดขึ้นหลังจากฟูนันล่มสลาย ราวคริสตศตวรรษที่ 6-8 พวกเขาสร้างเมืองและปราสาทหินกลางป่า ต่อมาจึงเป็นรากฐานของอาณาจักรขอมในภายหลัง เจละแบ่งออกเป็นเจละบกและเจละน้ำ ซึ่งสะท้อนถึงการตั้งถิ่นฐานทั้งบนที่ราบและลุ่มน้ำ แต่ความแตกแยกภายในทำให้เจละไม่อาจรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จนค่อยๆสูญหายไป อย่างไรก็ตาม ซากวัดและหินแกะสลักที่เหลืออยู่ ยังคงบอกเล่าเรื่องราวความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรนี้ 3. อาณาจักรศรีวิชัย ศรีวิชัยเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่ครองอ่าวไทย และช่องแคบมะละกาในราวศตวรรษที่ 7-13 อาณาจักรนี้ไม่เพียงแต่ร่ำรวยจากการค้าระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนามหายานที่ดึงดูดพระสงฆ์และนักแสวงบุญจากทั่วเอเชีย แต่เมื่อถูกอาณาจักรชวาโจมตีและเส้นทางการค้าเปลี่ยนไป ศรีวิชัยก็ค่อยๆเสื่อมลง วันนี้สิ่งที่เหลือคือบันทึกและร่องรอยโบราณสถานใต้ผืนป่าของสุมาตรา 4. อาณาจักรทวารวดี ทวารวดีรุ่งเรืองราวคริสตศตวรรษที่ 6-11 ตั้งอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและภาคกลางของไทย เป็นอาณาจักรที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาเถรวาทไปทั่วภูมิภาค หลักฐานคือพระพุทธรูปหินสลักและสถูปที่พบในนครปฐม สุพรรณบุรี และลพบุรี แม้จะไม่ใช่รัฐนักรบ แต่ทวารวดี ก็วางรากฐานทางศาสนาและวัฒนธรรมให้กับไทยยุคต่อมา 5. ราชวงศ์ไสเลน ผู้สร้างบุโรพุทโธ ราชวงศ์ไสเลนแห่งชวากลาง รุ่งเรืองราวคริสตศตวรรษที่ 8-9 พวกเขาคือผู้สร้างบุโรพุทโธ มหาสถูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ศาสนสถานแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงวัด แต่ยังสะท้อนจักรวาลตามคติพุทธแบบมหายานอย่างลึกซึ้ง แม้ราชวงศ์ไสเลนจะหายไปในไม่กี่ร้อยปี แต่บุโรพุทโธก็ยังคงตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของพวกเขา 6. อาณาจักรพุกาม พุกามในพม่าเจริญรุ่งเรืองราวคริสตศตวรรษที่ 11-13 เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเจดีย์และวัดพระนับหมื่นองค์ ปัจจุบันยังเหลือให้เห็นราว 2,000 องค์กระจายทั่วทุ่งพุกาม อาณาจักรนี้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ล่มสลายเพราะกองทัพมองโก แม้จะสูญหายไป แต่ทุ่งเจดีย์ยังคงสร้างความตื่นตะลึงให้ผู้คนทั่วโลก 7. อาณาจักรล้านนา ล้านนาเกิดขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ 13 โดยพญามังราย ผู้สถาปนาเชียงใหม่เป็นศูนย์กลาง อาณาจักรนี้มีศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น วัดไม้แกะสลัก ศิลปะล้านนา และเทศกาลยี่เป็งที่สวยงาม แม้ต้องเผชิญกับศึกสงครามกับอยุธยาและพม่า แต่ล้านนาก็ฝากมรดกทางศิลปะและจิตวิญญาณที่เรายังเห็นจนถึงปัจจุบัน 8. อาณาจักรอยุธยา อยุธยารุ่งเรืองราวพุทธศักราช 1893 ถึง 2310 คริสต์ศักราช 1350 ถึง 1767 เป็นมหานครการค้าที่ฝรั่งขนานนามว่าเวนิสแห่งตะวันออก เรือจากทั่วโลกแวะมาแลกเปลี่ยนสินค้า ทั้งชาวญี่ปุ่น เมอร์ซิเปอร์ จีน และยุโรป แต่สุดท้ายอยุธยาก็ถูกทำลายด้วยสงครามกับพม่า เหลือเพียงซากปรักหักพังที่ยังคงเล่าเรื่องความยิ่งใหญ่ในอดีต 9. อาณาจักรมัตปาหิต มัตปาหิตแห่งชวาตะวันออก รุ่งเรืองราวศตวรรษที่ 13-16 พวกเขาคือผู้ครอบครองเครือข่าย เกาะนับพันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครอบคลุมทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และบางส่วนของไทย อาณาจักรนี้ร่ำรวยด้วยเครื่องเทศที่ชาวยุโรปปรารถนา แต่เมื่อการเมืองภายในล่มสลายและอิสลามแพร่เข้ามา มัตปาหิตก็ค่อยๆ จางหายไป 10. อาณาจักรขอม จักรวรรดิขอม คริสตศตวรรษที่ 9-15 เป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาสร้างนครวัด นครธม และปราสาทหินอันยิ่งใหญ่ที่ยังยืนหยัดอยู่จนทุกวันนี้ ระบบชลประทานของขอมถือว่าล้ำหน้าอย่างเหลือเชื่อ แต่เมื่อสงครามและภัยธรรมชาติรุมเร้า อาณาจักรก็ล่มสลาย เหลือเพียงนครหินกลางป่าเป็นพยาน และนี่ก็คือเรื่องราวลึกลับที่เราได้พาคุณผู้ชมเดินทางย้อนเวลากลับไปสัมผัสกันในวันนี้ แม้หลายอาณาจักรจะล่มสลายไปแล้ว แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ความรุ่งเรือง และปริศนาที่ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังได้ค้นหา บางเรื่องอาจจะได้รับคำตอบแล้ว บางเรื่องก็ยังคงเป็นปริศนาที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า มนุษย์ในอดีตเก่งกว่าที่เราคิดเอาไว้มากแค่ไหน หรือว่ายังมีความจริงอีกด้านที่โลกไม่เคยเปิดเผยให้เราได้รู้ ถ้าคุณผู้ชมชอบการเดินทางไปกับความลึกลับและประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mr.Parn เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่คุณจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน และถ้าคุณมีความคิดเห็นข้อสงสัย หรืออยากให้ผมหยิบยกเรื่องใดมาพูดในครั้งต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ผมจะตามไปอ่านทุกความเห็นครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่ซึ่งความลับของโลกอาจถูกเปิดเผยมากกว่าที่คุณคิด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันครับ